ฉันรักงานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุก งั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่เอามาผิดนะ ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีก ฮัชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้เออ ฉันแพ้แมวฮัชิวไม่ต้องห่วง ฉันมีสริงกับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่ ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อ แมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
P U.
ไปซะ โอ้ไม่นะ ฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันกำลังล้ม อ๋อเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Wow!
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคสไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดีอมทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึกเพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณ แอนดี้ ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลา แต่เพื่อนของฉันคือ เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาแล้ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อรู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ เออปวดห้องน้ำน่ะ อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ ฉันหวังว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
เออหยุดก่อน คนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดแหละ ฉันต้องใช้ เอ่ออะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าค้อนจะช่วยได้ อืม กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะ นี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง เออไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนูเออ
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh!
เออ ก่อนที่จะใส่กันไป เราต้องชิ่งแล้ว สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัวฟอเรสขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก
Hmm.
ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานน่ะ
Okay.
เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้ว เขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัวเฟอร์เรสมันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่ ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว เอ้าแล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้าเฟอร์เรตนี่จะขโมยเก่งมาก อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่เธอจะไม่ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหมฉันจะไม่อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสินี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่านฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ
Hey!
หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัวเฟอร์เรตนะ เธอกำลังพูดถึงอะไรมันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No!
แน่นอนกินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะแล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้นี่ฉันเองเจนฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอในที่สุดฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะมันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอโอ้ไม่เอานะนี่มันกระต่ายที่ฉันอยากได้ก็คือเงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้วเป็นเธออีกแล้วและก็อีกแล้วกับสัตว์พวกนั้น อะไรสัตว์อะไรใต้ฝาไงฉันรู้นะเธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อยเช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหมไม่มีอะไรเลยเธอจินตนาการไปเองจินตนาการเหรอไม่มีทางฉันจะหามันฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะฉันไม่เห็นอะไรเลยนะฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมากแต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะเธอกำลังจะไปไหนน่ะ โอ้ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขาเราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน
Wow!
ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอแน่นอนเข้าไปสิแอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไงฉันอีกแล้วแล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉันในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉันฉันคิดถึงแกมากเอามันเข้ามาสิโอ้มันตัวใหญ่เกินไปมันผ่านซี่กรงไม่ได้โอ้จับมันไว้มันกำลังวิ่งหนีฉันชอบฮอทดอกจังเกิดอะไรขึ้น
What?
ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมาแกกำลังไปไหนน่ะ อ๋อฉันถูกโจมตีเอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันออกไปที แน่นอนเธอเป็นอิสระแล้ว แต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็แค่ ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้ เพื่อนรักของฉัน ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็น มาเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆ ทำพาสต้าแสนอร่อยให้หน่อยนะคะ สบายมากได้เลย ย่าทำได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่อะแต่ไม่เป็นไร ต้องคิดอะไรสักอย่าง ดูเหมือนว่าทำไม่ยากหรอก แค่ต้องใส่เส้นสปาเกตตี้ในน้ำเดือด แต่ว่าเส้นมันยาวเกินไปอะต้องกดลงไปในหม้อ แต่ว่าใช้มือง่ายที่สุดนะ โอ้ยร้อน มือที่น่าสงสาร ใครเขาทำกันแบบนั้น
Aw, forget.
แค่ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปในหม้อ พอมันสุก มันก็ค่อยๆจมลงไปในหม้อเองนะ ง่ายจะตาย เห็นไหม
Awesome!
สปาเกตตี้เหรอ
Oh, come on!
ของสำเร็จรูปนั้นน่ะนะ
Oh no!
เส้นสปาเกตตี้ที่ดีที่สุดต้องทำเอง ที่ร้านของฉัน ฉันเสิร์ฟแค่เส้นแบบนี้เท่านั้น และจริงๆ มันไม่ได้มีขั้นตอนที่อะไรที่ซับซ้อน สิ่งสำคัญคือความรักต่อหน้าที่ และทำเส้นสปาเกตตี้ด้วยจิตวิญญาณ และเพื่อให้เส้นมีสีดำที่แปลกตา ฉันเลยเพิ่มสีผสมอาหารลงไปเล็กน้อย คอยดูนะ นี่ไง มันจะเป็นแป้งที่ไม่ธรรมดา หนูน้อยไม่เคยลองแน่นอน แป้งพร้อมแล้ว ต่อไปเราต้องพักไว้ก่อน แบบนี้แหละ จับเวลาด้วยนะ
Okay.
นั่นมันยุ่งยากเกินไป ทั้งๆที่แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ อะไรถึงเวลาแล้วเหรอ เห็นไหม ไม่นานเท่าไหร่ แป้งนี้เป็นสปาเกตตี้ที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องรีดแป้งให้บางๆ
Awesome!
และก็หั่นด้วยมีดแบบพิเศษ ให้เป็นเส้นแบบนี้ ทีนี้ก็โยนลงหม้อได้
Okay.
ทันแทน แค่ไม่กี่นาทีสปาเกตตี้ที่ดีที่สุดก็พร้อมแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาทอดปลาหมึก มันจะเพิ่มรสชาติที่ซับซ้อนให้กับพาสต้าจานนี้ และมันก็ดูแพงมากๆ คุณย่าทำอะไรคะ ซอสมะเขือเทศเหรอ น่าขยะแขยงอะแต่ย่าชอบนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทอมทำอะไร ผมกำลังเอาเส้นออกจากหม้อ แต่ว่ามันไม่ออก ไม่เป็นไรนะ หลานแค่ต้มเส้นสปาเกตตี้นานเกินไป เราจะทำยังไงต่อดี ใช่แล้ว พอกันทีเส้นสปาเกตตี้โง่ๆเรามีวิธีทำเส้นที่เร็วและอร่อยยิ่งกว่า นั่นก็คือบะหมี่เกาหลีโพโรโร มันไม่เพียงแค่อร่อยแต่ยังสดใสอีกด้วย น่าขยะแขยง
Oh, man!
ทุกคนแค่อิจฉานะ แต่เคสต้องเรื่องพาสต้าของผมแน่นอน
Come on!
เอาล่ะ หนูจะเริ่มจากสปาเกตตี้สีดำ หนูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
What?
ต้องลอง เอ๊ะน่าขยะแขยงอะใครจะกินแบบนี้ลง
Uh-oh! Okay.
จานตรงกลางดูปกติมากกว่า แน่นอนหนูชอบสปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศ ถึงจะอร่อยแต่ก็ธรรมดาเกินไปอะ
Okay.
ทีนี้ได้เวลาลองบะหมี่โพโรโร มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันดูสดใสมากเลย ทำให้อยากกินมากกว่านี้ แต่ทำไมมันเผ็ดจังเลยอะน่ากลัวจัง เมื่อกี้มันเจ๋งมาก หนูชอบกินเผ็ด พี่ทอม ยินดีด้วยนะ พี่ชนะแล้ว ครั้งนี้หนูขอโกโก้แสนอร่อยค่ะ
What?
หมอนั่งทำอะไรกันอยู่ ได้เวลาเริ่มกันแล้ว ได้เลย ย่าคิดว่าย่าทำได้ ทุกอย่างต้องสุดยอด
Okay.
แน่นอนเราต้องเริ่มจากนม เทใส่หม้อ เพื่ออุ่นนมนะ จากนั้นก็ใส่ผงโกโก้ลงไป และคนให้เข้ากัน ย่าจะใช้ส่วนผสมลับ เพิ่มช็อกโกแลตเล็กน้อยลงในโกโก้ และมันจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น เอาล่ะ ได้เวลารินเครื่องดื่มใส่แก้วแล้ว วิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้กระบวย โกโก้จะได้ไม่หกสักเล็กน้อย เป็นไงน่ารักจริงๆ และมันมีกลิ่นหอมที่อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ให้ตายเหม็นไปทั้งห้องแล้ว คุณย่าสุดของคุณย่าก็ไม่แย่นะแต่ทำไมเสร็จเร็วจังล่ะ แล้ววิปครีมอยู่ไหน ลินโกโก้ใส่แก้ว และก็ทำวิปครีม แบบนี้ มันจะยิ่งอร่อยเมื่อเราตีเอง มันดูเข้มข้นขึ้นเยอะเลย
Come on!
ฉันจะตกแต่งโกโก้ด้วยวิปครีมที่ได้ แต่ว่านั่นยังไม่หมดนะ มันจะดูน่ากินถ้าใส่มาร์ชเมลโล่ลงไป มาร์ชเมลโล่นุ่มนิ่ม ตอนนี้มันช่างสมบูรณ์แบบ ทำไมต้องลำบากด้วยอะ ในเมื่อใช้วิปครีมสำเร็จรูปก็ได้ แต่ผมชอบไอเดียของมาร์ชเมลโล่นะ ก็เลยตกแต่งโกโก้ด้วยมาร์ชเมลโล่เหมือนกัน แต่นั่นยังไม่หมด ทำไมไม่ใส่โอริโอด้วยล่ะ มันก็อร่อยเหมือนกัน
Okay.
และก็สวยด้วยนะ และแน่นอนเรายังมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ใส่ลงไปเยอะๆ มันดูสดใส และแน่นอนอย่าลืมน้ำเชื่อมช็อกโกแลต ต้องแบบนี้สิโกโก้ เคทต้องชอบแน่นอน มาดูกัน เคทลองเลยจ้า พี่ทอม โกโก้ของพี่ดูเท่มากเลย หนูจะเริ่มจากแก้วนี้ มันอร่อยจริงๆด้วย หวังว่าผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะทำได้ดีเหมือนกันนะ ต่อไปหนูจะลองโกโก้จากคุณย่าสุดที่รัก
I love you.
คุณย่าหนูขอโทษแต่ของพี่ทอมอร่อยกว่า เหลือผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายแล้ว หนูชอบโกโก้แก้วนี้เหมือนกัน เลือกแก้วไหนดีนะ หนูคิดว่าของพี่ทอมหนูชอบมากกว่า ครั้งนี้หนูต้องการให้ทุกคนทำมันฝรั่งทอด หวังว่าทุกคนจะทำได้ มันฝรั่งทอดเหรอ สบายมาก มาดูกันว่าใครจะชนะ แล้วมันต้องทำยังไงอะผมกินเป็นอย่างเดียวไม่เคยทำสักครั้ง ทอมหลานต้องปอกมันฝรั่งก่อนนะ ปอกง่ายๆด้วยอุปกรณ์พิเศษ
Awesome!
ทีนี้ก็ต้องหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นบางๆ เพื่อให้มันดูเหมือนมันฝรั่งทอดจริงๆ ออกมาเป็นแผ่นที่เท่ากัน หั่นให้เหลือด้วยล่ะ ต่อไปก็ได้เวลาทอด สิ่งที่สำคัญคืออย่าใช้น้ำมันมากเกินไป มันฝรั่งจะได้ออกมากรอบ เข้าใจแล้วฮะ ทีนี้ผมจะทำมันฝรั่งทอดที่ดีกว่า เคทไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน เราสามารถปอกมันฝรั่งด้วยมีดธรรมดาได้ เจ๋งไปเลย ทอมหลานทำอะไรเนี่ย เลอะเทอะไปหมดแล้ว ผมคงเพลินไปหน่อยอะ แต่ว่าปอกเปลือกหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ผมชอบที่สุด ต้องหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นบางๆ ผมจำได้ สิ่งสำคัญคืออย่าใช้น้ำมันมากเกินไป คิดว่าพอแล้วล่ะ ทีนี้ก็ได้เวลาใส่มันฝรั่งลงไป ทอม น้ำมันมากเกินไปแล้วนะ มันก็เลยกระเด็นไปทั่วแบบนี้ ให้ตาย ไม่มีใครรู้วิธีทำมันฝรั่งทอดจริงๆ และฉันจะทำนาโชให้เคท วิธีการทำก็คือเอาแผ่นแป้งตอร์ติญ่ามาและหั่นเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นเทน้ำมันเล็กน้อยใส่กระทะ และใส่แผ่นสามเหลี่ยมลงไป พอทอดเสร็จมันจะกลายเป็นนาโชจริงๆ พร้อมแล้ว ตักออกมาได้ มันออกมาน่าทึ่งมาก ทีนี้ก็จัดวางนาโชให้สวยงามบนจาน และอย่าลืมต้องกินกับซอสชีสด้วย มันยิ่งทำให้นาโชอร่อยยิ่งขึ้น และยิ่งดียิ่งขึ้นถ้าเพิ่มมะนาวเล็กน้อย
I've got it!
ออกมาไม่ธรรมดาแล้วก็สวยงามมากๆ วิเศษไปเลย หวังว่าเคทจะชอบ เดี๋ยวนะ กลิ่นไหม้มันจากไหน ทอมหลานทำอะไรเนี่ย ผมแค่ทิ้งมันฝรั่งไว้แป๊บเดียวเองอะให้ตาย ตอนนี้ผมต้องเอาถ่านให้เคทกิน ไม่ต้องคิดมากบางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้ ผมรู้แล้วว่าอะไรช่วยได้
Bingo!
โรยผงชีสลงไปบนมันฝรั่งทอด เคทคงไม่สังเกตด้วยซ้ำว่ามันไหม้อะสมบูรณ์แบบ ดูไรที่ตี ไม่รู้สิหลาน
Come on!
เอาล่ะ ทุกจานดูเจ๋งมาก หนูจะเริ่มจากจานของพี่ทอม แย่แย่ที่สุดเลย เหมือนกินถ่านกับผงชีสเลยอะอย่าแหยง อยากรู้จังว่าเชฟทำอะไรมา พูดตามตรง หนูไม่เคยลองนาโชจริงๆมาก่อนเลย เห็นได้ชัดว่ามันไม่อร่อย หนูไม่ชอบ คุณย่า ตอนนี้เหลือแค่เรามันฝรั่งทอดของเธอแล้ว อืม อร่อยจังเลย คุณย่ายินดีด้วย ครั้งนี้ย่าชนะ มันฝรั่งทอดแสนวิเศษ อยากรู้จังว่าอะไรใต้ฝา แย่ไม่เคยเห็นอมยิ้มที่น่าขยะแขยงขนาดนี้มาก่อนเลยอะและใหญ่มากด้วย ของฉันขนาดปกติ แต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่
Come on!
สาวๆ ครั้งนี้เราโชคไม่ดีเลยอะ
What?
แต่ว่าแคนดี้โชคร้ายที่สุดนะ
Uh-oh!
จริงด้วย แต่ว่าเธอต้องกินก่อนนะ เพราะว่าเธอได้เล็กที่สุด มาลองกันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกนะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้โอ้แมลงวันมีชีวิตอยู่ แย่หน้าอยากแย่งอะแมลงวันเป็นๆอยู่ในปากหยุดหัวเราะเลยนะ กินได้แล้ว นั่นแหละสิ่งที่ฉันกลัว หวังว่าแมงป่องจะไม่ต่อยฉันนะ
Cool!
แต่ว่ารสชาติสุดยอดไปเลยอะ
Uh-oh!
ดูเหมือนฉันจะลืมสิ่งที่อยู่ข้างในไปแล้ว มันคือแมงป่องตัวจริงๆ และมันต่อยจมูกฉันด้วย เจ็บจังเลยอะ เพื่อนๆยังมาหัวเราะฉันอีกนะ แคนดี้ กินได้แล้ว ทำไมล่ะปลาจะไม่ต่อยฉันแน่นอน แต่ยังไงมันก็น่าขยะแขยง พวกเธอพูดถูกจริงๆ อมยิ้มอร่อยมากเลยอะ
Awesome! Oh, man!
ฉันมีเดียแล้ว ฮอลลี่ ในขณะที่เขากินเรามาเล่นกันเถอะฮอลลี่อย่านอนนะตื่นสิ บอกให้ตื่นไง แคนดี้กินใกล้เสร็จแล้ว
Oh, come on!
ทำไมฉันใช้เวลานานขนาดนี้ มีวิธีกินให้เร็วขึ้น เออทำอะไรอะ ระวังด้วย แบบนี้แหละ ทีนี้ฉันก็กินได้แล้ว และกินได้เร็วด้วย อร่อยจัง สุดยอดไปเลย สาวๆ แล้วฉันยังมีอีกด้วย
Cool!
แล้วปลาล่ะ นึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วอะ มันน่าขยะแขยง แล้วก็เหม็นด้วย เอ้ย อะไรกันเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่ เจ็บจัง ฮะ แคนดี้น้ำตาตก ไม่ตลกเลยนะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อ๋อ ดูเหมือนฉันจะรีบกินไปหน่อย เพราะมันน่าขยะแขยงเกินไป ฉันจะอ้วกแล้ว
Come on!
แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดนะ ฉันรู้วิธีทำให้มันจบเร็วๆ เอ้ย เรียบร้อยเนื้อขยะแขยงฉันทำได้แล้ว โอ้ยเจ็บนะ แคนดี้ระวังหน่อยสิ Oops เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันเปิดฝาเป็นคนแรก
Okay.
อืม ฉันชอบทวิกซ์ ยำยำส่วนฉันก็ชอบช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่ทำไมเล็กจังเลยอ่ะโชคไม่ดีเลย
Awesome! Come on!
โอ้ว้าว ดูสิ ฉันได้แท่งใหญ่ยักษ์
Really?
แบบนี้สิฉันเข้าใจ ช็อกโกแลตแท่งใหญ่
Oh,
แต่ซาร่าเธอได้กินก่อนนะ
Okay.
ได้เลย หวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยที่สุดล่ะ แต่กินด้วยมือค่อนข้างลำบาก ดังนั้นฉันจะใช้แหนบกิน มาลองกัน ไม่เลวเลย อร่อยมาก
Oh, man!
ๆ ฉันสามารถกินได้อย่างเร็ว ตาเธอแล้วล่ะ ฉันอยากลองมานานแล้ว ไลล่าระวังด้วยสิ ไม่เลิศเลยนะ ฉันแค่อยากกินทวิกซ์ให้เร็วที่สุดนะ มันอร่อยเกินบรรยาย จนฉันอยากกินให้หมดในครั้งเดียวเลย นี่ระวังด้วยสิ ตอนนี้เรามีช็อกโกแลตไปทั่วแล้ว ช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ฉันเหนื่อยแล้ว ไม่มีทางเธอต้องกินที่เหลือให้หมดนะ ฉันจะพยายาม ฉันรู้จักวิธีกินให้เร็วที่สุดด้วยล่ะ ไม่จริงนะ ได้ผลล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือ ขอฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฮะ ไม่ต้องคิดมากนะ มันเหมาะกับเธอออกนะ ตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้ว แต่ก่อนอื่น ฉันใช้มันแกล้งไลล่า คิดว่ามันเหมือนเขี้ยวแวมไพร์ไหม ฮะ เหมือนมากเลย แต่ทำไมเป็นสีน้ำตาลล่ะ คราวนี้ทุกคนหัวเราะแล้ว ก็ได้เวลากิน อร่อยจัง ยังมีอะไรที่เจ๋งกว่าทวิกซ์อีกไหมเนี่ย ต้องเลียนิ้วเลยล่ะ ครั้งนี้อะไรรอเราอยู่นะ อะไร แค่นี้เหรอ ฉันไม่กินหรอกนะเมล็ดแตงโมอ่ะ ส่วนฉันได้แตงโมจริงๆ แบบเป็นชิ้นนะ ส่วนฉันได้แตงโมทั้งลูก แต่ว่าให้พอลลี่เริ่มก่อนนะ ก็ได้เพราะฉันหิวที่สุดแล้ว อร่อยจัง เป็นแตงโมที่ฉ่ำแล้วก็หวาน ฉันจะกินมันอย่างรวดเร็ว
Oh, really?
วิเศษไปเลย เอาเม็ดไว้ที่ไหนดีอะไลล่าช่วยที
Oh!
อ๋อพอลลี่ เม็ดของเธอทะลุเปลือกแตงโมไปแล้วอะตอนนี้ฉันก็รู้ว่าข้างในมีลูกกวาดหลากสีอยู่เยอะแยะเลย อืม เจ๋ง ลูกกวาดก็อร่อยมากๆด้วย แต่ว่ารออะไรอยู่ล่ะ กินให้หมดไปเลยทีเดียว วิเศษ มีบางอย่างบอกฉันว่าเปลือกแตงโมก็อร่อยเหมือนกัน แล้วมันก็จริงด้วย ฉันมีความสุขมาก โชคดีสุดๆเลย สาวๆ ฉันรู้สึกดีใจมาก เอาล่ะซาร่าได้เวลากินแตงโมแล้ว การกินเม็ดแตงโมเป็นเรื่องแปลกอะมันไม่อร่อยเลยนะ แต่ฉันรู้ว่าสามารถทำอะไรกับมันได้ ทำไมไม่ปลูกแตงโมจริงๆล่ะ คุณย่าสอนฉันเรื่องการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดี ซาร่าระวังด้วย ตอนนี้มีดินกระเด็นไปทั่วแล้วนะ เอ้ย แอะมันเข้าปากเราด้วยอะ และทีนี้เราต้องใส่เมล็ดลงไปในหลุม แบบนี้แล้วก็กลบไว้ จากนั้นก็รดน้ำ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือรอ
Awesome!
โอ้อะไรกันเนี่ย มันโตเร็วมากเลย ไม่อยากเชื่อว่าเธอทำสำเร็จ ฉันปลูกแตงโมได้ ทีนี้ก็ได้เวลาหั่นแล้ว ย่า จะได้กินแตงโมสดๆหวานฉ่ำ และแน่นอนเนื้อมันทั้งหวานและก็ชุ่มฉ่ำมากเลย
Cool!
อร่อยจัง ฉันมีความสุขมาก
Awesome!
ซาร่าเธอกินตลกมากเลย